ไปดูเรื่องของ Core Pacific นิดนึงนะครับ Core Pacific เนี่ยตอนนี้ศาลก็ตัดสินแล้วเนาะหลังจากล้มละลายไปใช่ไหมว่าให้ส่งคืนนะฮะตัวไอ้พวกเครื่องขุดพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย electronic equipment เนี่ยให้กับซัพพลายเออร์กลับไปนะเพราะมันเหมือนยังเก็บตังค์ไม่ครบนะก็ให้คืนเข้าไปก็คือเครื่องขุดนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ไปขุดกันต่อเองนะครับประมาณนั้นสำหรับ Core Scientific นะฮะ ล่าสุดเนี่ยหลังจากมีข่าวนะครับ Arbitrum ที่จะ Airdrop วันไหนพี่บิ๊กวันที่ 23 นะครับวันที่ 23 ก็คือ หลังวัน FOMC แน่พอคุณเจอโรมประกาศ นโยบาย Bitcoin ขึ้นลงไม่รู้นะ Arbitrum ก็จะ Airdrop ทันทีนะโคตรโคตรวิเคราะห์ยากเลยนะ เวลาทุกคนมาถามผมคำถามนี้พี่บิ๊ก Airdrop Arbitrum 23 นี้ ขึ้นหรือลง กูไม่รู้แล้วนะตอนนี้มันแบบ <laughs> ยากมากเลยนะดู FOMC ก่อนดีกว่าถ้า FOMC มันออกมาเป็นแบบ ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบบวกเหรอถ้าเป็นบวกนี่ก็มีสิทธิ์บวกแบบใหญ่ๆเหมือนกันนะแต่ก็ต้องระวังย่อนิดนึงนะครับแต่ว่าแน่นอนแหละมันมีความกาวเยอะและมันมีความ OP ซ่อนอยู่ข้างในเรียกความ OP เข้าใจไหม <laughs> ความที่อยากให้มันเหมือน OP อ่ะซ่อนอยู่ข้างในเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นทั้งดาบสองคมผมมองงี้เลยมันเป็นทั้งดาบสองคมมันเป็น อะไรที่คนส่วนใหญ่อะคาดหวังไปทิศทางแบบนั้นมากๆหลายครั้งมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ หลายครั้งมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ OP มันไม่ได้มีความคาดหวังแบบนั้นไว้ก่อน ทำไม OP ทำได้เพราะ OP ออกมาในตลาดการทดลองนะไม่ได้ ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะพุ่งอะไรแบบนั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย OP มันท่าหนึ่งแต่เมื่อ Arbitrum รู้ผ่านการเจริญเติบโตของ OP มันจะยังคง ขยับแบบเดียวกับ OP หรือเปล่าอันเนี้ย มันคือคำถามนะถ้าใครอยู่ในตลาดทุนจะรู้นะ บางครั้งนักลงทุนไม่ชอบโจทย์ที่เฉลยไว้แล้ว เข้าใจปะ โจทย์ข้อแรกอะมันได้เพราะว่ามันยังไม่มีใครเฉลย ทีนี้โจทย์คณิตศาสตร์ข้อที่2โจทย์เดิมแต่แค่เปลี่ยนตัวเลข มันอาจจะไม่แบบเดิมก็ได้นะ อันนี้ก็ เคลียร์ไว้ก่อนแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ TVL ของตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวCamelot นะฮะซึ่งเป็นตัว Decentralized Exchange ที่อยู่บน Arbitrum อีกทีหนึ่งตอนนี้ ตัว TVL ขึ้นกระจัดกระจายเนี่ย Total Value Lock ขึ้นไปกว่า100ล้านเรียบร้อยแล้วงั้นมันบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกว่าคน stand by แล้วกูเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวให้ <laughs> กับ Arbitrum นั่นเองนะฮะประมาณนี้นะอัปเดตสำหรับเพื่อนๆสายคริปโตนิดนึงนะครับ